โอเคนะครับ พอทำความสะอาดไปได้คร่าวๆแล้วนะครับ ก็ จะมาเปรียบเทียบคร่าวๆนะ พอดีว่าคู่นี้เตะหญ้าเทียมได้ประมาณครึ่งชั่วโมงไอ้รอยดำก็เลยไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็มีบางจุดที่เห็นได้ชัดเนาะ นี่ครับ คู่นี้ยัง มีสีดำจากหญ้าเทียม แต่ คู่นี้ ทำความสะอาดไปประมาณให้เต็มที่เลย5นาที มันก็อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่า รีบมารีวิวเพราะว่าเวลาวิดีโอมันนานแล้วมันจะอัปโหลดช้านะครับผม เนี่ยก็จะทำให้มันดูแบบ รู้สึกเงา มีความใหม่ ขึ้นมา พอสมควรเลยล่ะถือว่า โดยส่วนตัวผมแล้วรู้สึกโอเคกับมันมากเลย ครับ นี่ยังมี ข้างนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด ครับส่วนข้างนี้ ทำความสะอาดแล้วโอเคเลยเอาผ้าเช็ดด้วยนะครับ ควรที่จะมี ผ้าแห้งๆนะครับสะอาดสะอาดหน่อยเช็ดนะครับมันจะได้ช่วยด้วย นะครับ แล้วก็ ส่วนฟองน้ำที่ ใช้เสร็จแล้วนี่อาจจะออกจะเยินนิดนึงรีบไปหน่อยจริงๆอะสภาพดีกว่านี้เนาะ <laughs> ก็ เราก็ เปิดก๊อกน้ำแล้วก็ไม่ต้องขยำนะครับห้ามขยำนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่คืนรูป ก็ให้น้ำปล่อยไหลผ่านบีบเบาๆบีบเบาๆพอนะครับ ให้มันรู้สึกยุ่นๆมือ แล้วก็ไอ้พวกคราบสีดำๆเนี่ยมันจะหลุดไปกับน้ำหมดเลย นะครับแล้วก็ทีนี้ก็ตากให้แห้งเอามาใช้ได้ใหม่ก้อนหนึ่งก็ผมว่าใช้ได้หลายครั้งนะ ผมว่าโอเคนะ แล้วก็ ข้อแนะนำคือผมโดยส่วนตัวผมลองกับ รองเท้าหนังแท้ แล้วก็หนังเทียม ไม่มีปัญหาอะไรแต่จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันประสิทธิภาพจะใช้ได้ ไม่ดีมากเท่าที่ควรถ้าใช้กับ หนัง upper ที่เป็นผ้าอย่างเช่นมาจิต้าหุ้มข้ออะไรเงี้ยครับ Superfly อะไรอย่างนี้ก็ มันจะทำให้เนี่ยขุยมันหลุดร่อนออกหมดเหมือนแบบว่ามันโดนตัวเนื้อผ้าแล้ว มันก็จะ ประสิทธิภาพที่ออกมามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ก็ โอเคเนาะ สำหรับรีวิวนี้ก็ ฝากไปด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ add เฟซหรือไม่ add ก็ inbox มาได้นะครับ ผมตอบตลอดเวลานะครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ